Pumppang สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนพี่ๆทุกคนใช้งานบริการเพิ่มยอดวิววิดีโอคลิปสั้น Facebook Reels นะครับหลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์ Pumppang เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดที่ไอคอน Facebook ตรงนี้นะครับให้กลายเป็นสีเทาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่าหมวดหมู่ครับเลือกหมวดหมู่บริการเพิ่มยอดวิววิดีโอ Facebook Reels ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นในช่องของบริการนะครับให้เรามาเลือกเพิ่มยอดวิว Facebook Reels ตรงนี้นะครับเลือกตัวไหนก็ได้นะครับให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับเลือกตัวไหนก็ได้นะครับหลังจากที่เลือกบริการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับรวมไปถึงนะครับตัวอย่างลิงก์นะครับให้เรา Copy ลิงก์ให้ถูกต้องนะครับตามตัวอย่างนี้เลยนะครับสิ่งสำคัญนะครับโพสต์จะต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับถ้าเป็นโพสต์แบบส่วนตัวหรือเห็นเฉพาะเพื่อนเนี่ยไม่สามารถนำมาเพิ่มยอดวิวได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทำให้โพสต์เป็นสาธารณะก่อนด้วยนะครับในช่องลิงก์นะครับให้เราไป Copy ลิงก์ Facebook Reel ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับโดยการที่ให้เราเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยครับเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับหาคลิป Facebook Reel ของเรานะครับผมเจอคลิปที่เป็น Facebook Reel เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราสังเกตนะครับด้านล่างใต้ชื่อของเราเนี่ยจะมีคำว่า Reels นะครับนั่นก็คือโพสต์ที่เป็น Facebook Reel นะครับหลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปได้เลยครับสังเกตมุมซ้ายมือด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะเห็นคำว่า Reels แบบนี้นะครับก็เป็นโพสต์ที่ถูกต้องแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เรา Copy ลิงก์ด้านบนนะครับโดยการคลิกซ้าย1ครั้งนะครับแล้วก็คลิกซ้ายอีก1ครั้งนะครับเว้นระยะนิดนึงนะครับแล้วก็ Copy ตั้งแต่ HTTPS เลยครับครอบคลุมลิงก์ทั้งหมดแบบนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็กด Copy ได้เลยครับกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ Pumppang นะครับในช่องลิงก์คลิกขวาแล้วก็กด Paste ได้เลยครับก็จะเป็นการ Copy ลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เรามาใส่ปริมาณที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวได้เลยนะครับขั้นต่ำที่500นะครับพอใส่ปริมาณเสร็จเรียบร้อยค่าบริการระบบก็จะคำนวณค่าบริการออกมาให้นะครับถ้าตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้เลยครับหลังจากที่กดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราสั่งซื้อสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ